ถ้าเป็นฆราวาสแล้วมาแข่งสอนธรรมกับพระเนี่ย ไม่ควรมา แข่งสอนธรรมกับพระ เพราะตัวเองเนี่ยถ้าเป็นอรหันต์จริงเนี่ยโง่ถึงกษัตริย์มาสอนแข่งกับนักบวชซึ่งมีผ้าเหลืองเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องแบบของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตัวเองไม่มีผ้าเหลืองไม่มีสัญลักษณ์เนี่ย ควรจะให้เคารพกันตามถ้าเขาเป็นอรหันต์จริงเขาย่อมรู้การเคารพในนั้น ถ้าแน่จริงก็บวชออกมาแล้วใส่ใส่เครื่องแบบเหมือนกันแล้วสอนถ้าท่านรังเกียจลูกเครื่องแบบนี้เป็นเป็นจิตของตถาคตหรือพระพุทธเจ้าจริงหรือ แล้วคนก็ยังโง่ไปเชื่ออีก ก็คือมันก็โง่ก็จะพากันไปไหนก็ไม่รู้ไง ถ้าท่านเป็นอรหันต์จริงๆท่านจะรู้ว่าควรจะอยู่ระดับยังไงเช่น ท่านควรเข้าไปหาให้พระเป็นผู้แสดงแต่ท่านนั้นจะอยากแสดงท่านก็ควรใส่เครื่องแบบแสดง ก็คือออกมาบวช มันจะได้พิสูจน์กันไปว่าท่านจะเอาข้อวัดหรือศีลวัดของพระเข้าไปหรือท่านกลัวมันอาบัติ กลัวจะปาราชิก ก็เลยเป็นคนมันไม่ปาราชิกจะไปปั้มใครก็ได้ มันเป็นคนผิดก็ไม่มากไม่ร้ายแรงใช่ไหมไม่ขาดจากความเป็นพระบวชใหม่ก็ได้ หรือจะไปบวชก็ได้ หรืออะไรก็ว่าไปแต่เหตุผลจริงๆอ่ะ ผู้ที่แสดงธรรมอ่ะถ้าทำอย่างเงี้ยไม่นาน แล้วอาหารก็เกินเมืองก็เป็นฆราวาสสอนเออมึงก็เป็นแล้วอาหารก็เป็นเหมือนกูกูก็เป็นฆราวาสเหมือนมึงก็เป็นอรหันต์กันไปก็นี่เกลื่อนเมืองแล้วก็เดินชนกันไปทั่วหมด แล้วสัญลักษณ์ที่จะบอกว่าศาสนามันคงอยู่จะอยู่ที่ไหน เขาถึงได้บอกว่าเดี๋ยวก็ผ้าเหลืองห้อยหูหรอกไอ้คนในศาสนามันโง่กันอย่างนี้ ไม่นานผ้าเหลืองก็ห้อยหู แล้วฆราวาสมาสอนธรรมแข่งกับพระ ก็บวชมาสิสัญลักษณ์ของศาสนามันจะยังอยู่ศาสนาไม่ได้คงยาว นี่ไม่บวช และไปทำตัวทำลายศาสนาให้ให้สัญลักษณ์ของศาสนามันหายไปอันนี้เหรอพระอรหันต์น่ะแล้วก็หลงไปเชื่อกันน่ะ ใครมันก็พูดทางได้ทางนั้นแหละสภาวะจำมามั่งอะไรมั่งอ่ะ แต่สำนึกที่มันมีปัญญาที่จะเข้าใจจริงอ่ะเพราะอาหารในศาสนามันควรจะมีคนปัญญาแล้วแทง แทงสภาวะหรือเรื่องอะไรที่มันเฉียบกว่าคนธรรมดาที่มันติดกันอย่างนั้นนะแล้วก็พากันไปเคารพอ่ะเออเดี๋ยวกูจะไปพระศรีอานพระศรีอานนี่โหมีความสุขทุกอย่างเหมือนกันจะกินอะไรก็มีเหมือนกันหมดมึงสุขอย่างนั้นแล้วมึงจะบรรลุธรรมได้ไงมึงไม่เห็นสภาพทุกข์ มึงก็ติดสุขกลายเป็นสุขโลกียะที่มันเป็นอยู่แล้วสอนเอาอะไรสอนเท่านี้ มันต้องเห็น สลับกันไปทุกอย่างเห็นความไม่เที่ยงมันคือสภาพธรรมที่แท้จริง ดันเอาเรื่องอย่างนี้มาตอนนี้คนก็ติดกันไปหมดอยากไปได้ความสุขอย่างนั้น คนอยากได้ความสุขนะ ตกลง พระศรีอานไม่ได้สอนธรรมเดียวกับพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะ พระเจ้าองค์ทุกองค์ก็มาค้นเจอแล้วก็สอนเหมือนกัน มันจะได้สุขอย่างนั้นเหรอ สุขอย่างนั้นก็สอนยากสอนยากเหมือนเทวดาเหมือนคนรวยอ่ะ เหมือนเนี้ยพระอาจารย์ก็ไม่รวยเนี่ยก็สอนยากเหมือนกันหาคนก็มาหายาก หาคนมาฟังอย่างนี้ยาก ไม่ไม่ค่อยมีหรอกพระอาจารย์ก็เลือกเอาแต่คนน้อยๆนี่แหละคนที่เข้าใจนี่แหละ ใช่ไหม แสดงธรรมอ่ะ แล้วมันแสดงธรรมกันขึ้นขั้นหลุดพ้นขั้นอะไรกันเลย มันขั้นอย่างนั้น อะไรที่มันแสดงถ้าแสดงธรรมเนี่ยถ้าแสดงที่ทั่วไปนั่นไป ทำไมไม่ ทำไมทำไมไม่บวช ทำไมไม่มันมันมันข้อสงสัยว่าทำไมอ่ะ ฆราวาสสอนกันให้เกลื่อนกลาดไปหมด แต่สัญลักษณ์จริงๆของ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 ศาสนา ผู้ที่จะประกาศธรรมอ่ะงั้น พระพุทธเจ้าตอนสมัยพุทธกาลบวชให้สาวกทำไม งั้นพระเจ้าก็ไม่ต้องใส่เครื่องแบบ สาวกก็ไม่ใส่เครื่องแบบแล้วพอได้เครื่องแบบก็ให้ พวกที่มีเครื่องแบบไปไปสอนศาสนา แล้วท่านคิดดียังไง เอามาแข่งแข่งแข่งดีแข่งเด่นอย่างเงี้ย สมัยพุทธกาลมีสำนักไหนเปล่าสำนักฆราวาสสอนธรรมของพระพุทธเจ้ามันมีในพระไตรปิฎกไงมีในพุทธวจนะไหม ไปถามพุทธวจนะนี่เขาตอกหงายท้องเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องถึงพระอาจารย์
ใช่ค่ะ ฆราวาสก็ยังมีลูกมีเมียมีสามีติดตามอยู่บริสุทธิ์ไม่พอ
เออ เออยังไปเชื่องมงายเชื่อนั่นนี่ ก็ไปถึงก็ไปท้าเลยว่าอาจารย์อาจารย์ อาจารย์สอนดีอาจารย์บวชเถอะอย่างเงี้ยมาช่วยกันจะลงศาสนาหน่อย ศาสนามันจะอยู่ยั่งยืน อาจารย์ขืนมาทำอย่างนี้ก็ ไม่ต้องแล้ว นอนฟูกนอนอะไรนอนอะไรถึงจะตามตัวยังไงก็ช่าง จะนุ่งขาวห่มขาวยังไงก็ช่างก็เป็นตะฤษีตะฤษีสอนทำตามแบบตะฤษีตะฤษีบอกว่าเนี่ยทำของนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแต่ดันไม่ทำอย่างที่พระพุทธเจ้าควร ให้ทำ นี่บอกเนี่ยสมัยพุทธงั้นพระเจ้าก็เออเนี่ยเป็นฆราวาสละได้ทำของพระเจ้าแล้ว ก็ไปสอน ไปสอนนะเธอเป็นผู้ไปสอนได้ทำของเราเธอเป็นผู้ปฏิบัติมันมีไหมล่ะสมัยพุทธกาลมีพระสูตรไหนบ้างอะ แล้วเก่งกับพระเจ้านิดนึงมั้งเนี่ยไง เก่งกับพระเจ้านิดนึง
ต่อว่า
เออ
พระใบลานเปล่าก็สอนศิษย์เป็นพระอรหันต์เยอะครับ แต่นี่คือพระนะคะไม่ใช่ฆราวาส
ใช่ เพราะมันมีเครื่องแบบ แต่สำนึกของของพระอรหันต์ที่เป็นฆราวาส จะอยาก ถ้าเขามีปัญญาเขาพิจารณาแล้ว เขาควรบวชหรือเขาควรแสดงอยู่ในในนั้น และธรรมที่เขาแสดงเนี่ยมีคนไปเชื่อว่าเขาเป็นพระอริยเจ้า เพราะเผลอไม่เชื่อเขาว่าถึงขั้นอรหันต์ขั้นอะไรขึ้นมาอีก เพราะคนผู้เขารู้ธรรมเยอะผู้รู้นะรู้ก็รู้สิ เครื่องแบบก็เครื่องแบบที่สมควรก็สมควรที่สูงก็สูงมันก็ไม่มีที่สูงที่ต่ำกันแล้วก็เดินชนกันอยู่อย่างนี้แหละ มันถึงได้ว่างเป็นอรหันต์กันเต็มไปหมดนะ อืม เรายังบวชเลย เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ เชื่ออย่างนั้นก็มันไม่มีปัญญานี่ไงมันไม่พิจารณาอย่างนั้นก็ตัวเองตัวคนสอนก็ไม่ได้พิจารณาว่าจะจรรโลงศาสนาได้ยังไง ถ้าเขาเขาเขา มาพากันศึกษามาสอนทำแบบสอนแบบโลกโลกอ่าเนี่ย ถ้าจะตีความก็คือเขาสอนแบบโลกโลกเพราะปัญญาเขานี้เขาก็เลยสอนกันแบบโลกโลกแต่คนที่ไปเชื่องมงายว่าเขาถึงขนาดกับเป็นพระอริยเจ้าขึ้นมาไม่ต้องอะไรแล้วก็เอาแค่โสดาบันน่ะ ไม่สำนึกนี่ก็ ไม่ให้เกียรติกับนักบวชเนี่ย นักบวชเขาก็รู้นี่ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่พระเหลืองแล้วเป็นนักบวชเมื่อไหร่ แล้วคนที่เป็นโสดาบันนี่ต้องมีปัญญาดี เพราะฉะนั้นเวลานั้นมันก็ต้องอ้างอิงผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่า ผู้ที่นั้นไม่ได้มาอวดตัวเองว่ามีคุณธรรมสูงจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาพากันนับถือว่าโอ้ท่านผู้นี้นะเป็นผู้เลิศเป็นผู้เยี่ยมแสดงว่าท่านกำลังเป็นศาสดาองค์ใหม่ซึ่งไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ ในเมื่อท่านไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าวางไว้แต่ไปเอาเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ ไม่ได้อายตัวเองเลยไม่ได้อายเลยแล้วตัวเองบะโง่หรือฉลาด ไม่ได้เห็นเลยเรายังบวชเลยเราก็รู้เราก็อ่านมาเยอะ เราก็เคยเถียงเคยคุยแต่ให้เรามาถึงมาขนาดกับประกาศ ตัวเองเฮ้ย เนี่ยโหแล้วคนก็มาเยือนยอว่าท่านคงเป็นขนาดนั้นขนาดนี้ขึ้นมา เราก็ต้องรู้โหคุยไปนั่นไปเราก็ต้องรู้อยู่แล้วมันโง่มาอะไรล่ะ มันกลับไปพอใจที่จะอยู่อย่างนั้น บรรลุธรรมเราก็จะทำอย่างนี้ไหมจะสอนอย่างนี้ไหม เขาบรรลุธรรมปุ๊บเขาต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจรรโลงศาสนา เขาก็บวชมาแล้วก็จรรโลงศาสนาไม่ใช่บรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่งกับพระ ถ้าจะมันโง่เป็นควายอย่างนี้มันบรรลุธรรมก็มันก็ไปเป็นอาหารแบบควายๆอ่ะ ให้มันเกินเมืองไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
เออ
ก็คือไม่ใช่ว่าแบบฆราวาสบรรลุธรรมไม่ได้ฆราวาสสามารถบรรลุธรรมไม่ได้
บรรลุธรรมมาเป็นผู้บรรลุแจ้งมีปัญญาไม่ใช่บรรลุธรรมแบบโง่ๆให้กูรู้ธรรมกูบรรลุธรรม
ได้
แล้วกูก็เกิดความอยากสอนขึ้นมาแล้วกูก็สอนแข่งเลย
ก็เลย
ไม่ได้คำนึงถึงว่าสมัยพุทธกาลท่านบวชสาวกแล้วก็ให้ไปสอนตรงโน้นสอนตรงนี้ เอาผ้าเหลืองที่เป็นรูปแบบอ่ะมันก็มันก็เป็นชีเปลือยแบบไอ้ พวก ไอ้นั่นน่ะเอาขึ้นของขึ้น <laughs> ไอ้พวกไอ้กุมารชีที่มันบวชไอ้มหาวีระ ไอ้ก็แบ่งแยกเป็นนิกายที่แก้ผ้านิกายที่เฝ้าวัด นิกายที่เป็นเซนเพราะความว่างเพราะอะไรเพราะกูไม่ยึดถืออะไรแล้วไม่ยึดถืออะไรแล้วแก้ผ้า ทำไมมันมีเครื่องแบบขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ แล้วอยู่ดีๆก็ไปนุ่งขาวขาวหรือโกนหัวแล้วก็อยู่เป็นฆราวาส มันใช่เครื่องแบบที่ควรจะจะจะแสดงธรรมไหมอ่ะ เออถ้าอรหันต์โง่ขนาดนี้ กูก็ขอลาแล้วอย่างเงี้ย กูหนักใจกับ ศาสนาพุทธก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าศาสนาบารมี เราไม่ถึง
หมายความว่ามันมีสองประเด็นใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็คือประเด็นที่บรรลุธรรมและอีกประเด็นหนึ่งแต่การบรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่ง
เขาบรรลุธรรมแล้วเขามีปัญญาเขาจะมาแข่งกับพระทำไม
ค่ะ
เขาก็รู้ เอออาจจะไปสนทนากับพระแล้วก็เออ
ค่ะ
นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ลืมคิดว่าถ้าจะสอนก็บวชมาที่
ค่ะจะใช้เครื่องแบบให้ให้
ให้มันสมบูรณ์แล้วก็สอน
ให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
จะเอาผ้าเหลืองห้อยหูแล้วไปนั่งสอนไงพอไม่นั่นก็เอาเอาผ้าเหลืองออกกูก็ไปไปเป็นฆราวาสจะได้ทำอะไรได้ได้อย่างที่ฆราวาสเขาทำ
ค่ะ
ไม่อยู่ในกรอบระเบียบ เครื่องแบบนี้มีไว้ให้ศาสนาอ่าเนี่ยถ้าคุยเรื่องนี้มาจะต้องอธิบายเรื่องนี้
ค่ะ
เครื่องแบบนี้มีเพื่อให้เห็นว่าศาสนาพุทธยังคงอยู่เหมือนรูปแบบของ ทหารอากาศเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นอย่างนี้นี่คือรูปแบบที่ทำให้เป็นทหารของพระพุทธเจ้าที่จะทำให้ยังศาสนาให้อยู่เครื่องแบบนี้มันก็มีดีๆเรียงไปหมดแต่พวกที่ที่เนี่ยใครจะเข้าใจได้ดีกว่ากันเครื่องแบบนี้ไม่อยู่แล้วไอ้คนที่มันไม่ใส่เครื่องแบบล่ะแล้วมันมานั่งสอนแบบพระอ่ะไอ้ฆราวาสที่มันนั่งสอนแบบพระแล้วมันมันคิดว่าตัวเองมันเป็นอรหันต์นะ
ค่ะ
มันเห็นแก่ศาสนาหรือมันทำลายศาสนา
อืม
นั่งสอนจ้อยๆถึงนิพพานเลยทุกคนก็โอ้โหเนี่ยองค์นี้เป็นเป็นอรหันต์แล้ว มันเองยังไม่มีปัญญาเลยว่าไอ้เครื่องแบบที่ควรจะทำยังศาสนาอยู่อะมันยังไม่เอาไม่โกนผมแล้วมันมานั่งสอนแบบแบบนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่พิจารณาแล้วเห็น แล้วคนก็ไปยินยมชมชอบว่ามันเป็นอรหันต์ ไปสอน เอาแล้วคนธรรมดาเป็นพระอรหันต์ไปหมด
อืม
ถ้าคนเป็นธรรมดาพระอรหันต์ไปหมดแล้วมีปัญญาแค่นี้มึงอย่าเป็นเลยพระอรหันต์นะ
<laughs>
แต่คนธรรมดาเป็นพระอรหันต์เข้าใจว่าเออกูไม่บวช กูต้องหุบปากไว้ไม่งั้นศาสนาจะพังทลายหมด
อ๋อ
เพราะมันต้องเอาเครื่องแบบมาแล้วก็ถึงจะมาทำหน้าที่ อันนี้โอ้ยกูอรหันต์แล้วกูว่างแล้วกูไม่นั่นแล้วกูเนี่ยแล้ว ออกไปพูดเป่าๆว่าเออเนี่ยทำเลยถ้ามันว่างแล้วจะได้เป็นอรหันต์ อย่างเงี้ยมันอรหันต์แล้วอย่างเงี้ยอรหันต์แล้วกูปฏิสัมปยาเป็นโน่นเป็นนี่สมมุติทั้งนั้น
อืม
ถ้าพระอรหันต์มันโง่อย่างเงี้ย ก็อย่าเป็นมันเลยพระอรหันต์นะ จริง มาสอนจ้อยจ้อยสอนแข่งกับพระแข่งอะไรก็แน่จริงก็โกนหัวมาแล้วมาใส่เครื่องแบบมันจะได้เป็นมันจะเป็นคุณกับศาสนาทำให้ศาสนามันยิ่งยืนยืนยาวเอาแก่นออกมาจริง
ค่ะ
มันรู้ว่าสัญญารู้ว่าปัญญามันซามยังไง ในในพระไตรปิฎกก็ว่าปัญญาซามปัญญาซาม